เราต้องมีสติในการพูด ก่อนจะพูดอะไรออกไป ให้หยุดคิดสักนิดหนึ่ง แล้วก็ถามตัวเองสักนิดว่า คำพูดนี้จำเป็นต้องพูดออกไปไหม ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าพูด เพราะคำพูดทุกคำที่ออกจากปากของเราที่ไม่มีสติ ไม่เพียงกระทบคนฟัง แต่มาสะท้อนถึงภายในใจของเราด้วย ว่าเราเป็นคนอย่างไร คนที่ควบคุมคำพูดได้ก็คือคนที่มีสติรู้เท่าทันอารมณ์ แต่คนที่ปล่อยให้ปากไหลไปตามที่ใจย่อมไม่อาจควบคุมใจตนเองได้ การฝึกไม่พูดในสิ่งที่ไม่จำเป็นจึงไม่ใช่การปิดปาก แต่มันเป็นการปิดใจ แต่มันคือการอบรมจิตใจของเราให้รู้จักหยุด ให้รู้จักนิ่ง เมื่อใจของเรานิ่ง คำพูดที่พูดออกมามันก็จะงดงาม และคำพูดที่งดงามนั้นย่อมสร้างความสงบให้ทั้งตัวเราและผู้อื่นด้วยเสมอ